สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าตอนนี้บิตคอยน์นะครับมีการตกหนักอยู่แล้วแหละนะครับผมขอไม่พูดเรื่องที่มันตกมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะซ้ำเติมคนที่เขามองขึ้นนะครับคือผมอะพยายามลงคลิปนะครับบอกว่ามันจะตกอะมาตั้งแต่ตอนมันราคา สี่หมื่นแปดพัน แล้วนะครับแต่แน่นอนครับไอ้ช่วงนี้ผมก็โดนล้อนะครับตอนมันตกลงมาผมก็ยังโดนล้ออยู่ดีนะครับว่าไม่มีทางหรอกนะครับจะมาแตะต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน นะครับพอมันตกลงมาเขาก็มาล้อผมอีกบอกว่าไม่มีทางหรอกที่จะต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน และคือตอนนี้มัน สองหมื่นสามพัน แล้วนะครับอีกแค่ สองพัน จุดนะครับคือถึง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่ผมเคยบอกคลิปตั้งแต่เดือนที่แล้วนู่นเลยนะครับก็ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือถือว่า Bitcoin เนี่ยครบตามเงื่อนไขแล้วนะครับเราจะเลิกเล่น sell กันโดยทันทีเลยนะครับแล้วเราจะ standby เตรียมที่จะซื้อแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับกราฟ Bitcoin นะครับถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปของผมเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะครับผมได้วาดแท่งหนึ่งขึ้นมาเห็นไหมครับผมบอกว่าถ้าปีเนี้ยนะครับมันตกแบบปี สองพันสิบสี่ นะครับมันจะมีแท่งปริศนาขึ้นมาแท่งหนึ่งแบบนี้นะครับถ้าเรามาดูกราฟเนี่ยเป็นแท่งเลยเห็นไหมครับแท่งแบบนี้เลยนะครับ เหตุผลที่มีแท่งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆยังจำได้ไหมครับที่บอกว่า three day dead cross ไม่ทำงานสักทีนะครับผมบอกแล้วไงครับว่า three day dead cross มันต้องใช้เวลานะครับกว่ามันจะเริ่มทำงานนะครับตอนนี้มันเริ่มทำงานแล้วนะครับ และของปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับมันก็ทำงานช่วงเวลานี้พอดีนะครับ คืออาจจะมีเพื่อนๆบางคนนะครับตอนที่ผมลงเรื่อง three day dead cross ไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่า three day dead cross เป็นหมัน นะครับคือผมบอกแล้วนะครับว่ามันต้องใช้เวลานะครับแล้วทีเนี้ยพอมันตกขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับคือตั้งหลักกันไม่ทันนะครับก็คือบางคนยังเล่น long อยู่เลยนะครับซึ่งผมก็บอกแล้วว่าขาใหญ่เป็นขาลงนะครับเราควรเลิกเล่น long ได้แล้วนะครับเพราะถ้าเราเจอแท่งปริศนาขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับคุณพอร์ตแตกทันทีนะครับโอเคครับก็ที่จะให้มาดูเนี่ยนะครับคือการ standby รอนะครับจะมีราคาเท่าไหร่บ้างราคาที่ผม standby รอนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก นะครับ standby รอไว้นะครับแล้วก็ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย standby รอไว้นะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ย standby รอไว้นะครับก็ตอนนี้นะครับผมจะบอกจุดพวกเนี้ยนะครับในห้องฟรีด้วยนะครับเพราะผมสัญญาไว้แล้วนะครับผมจะบอกไม้ใหญ่ๆนะครับแต่ผมจะบอกในห้องซิกก่อนนะครับเพราะว่าเขาเสียตังค์เข้ามาเนาะ แล้วก็ผลประกอบการของห้องซิกวันนี้นะครับคือได้กำไรนะครับ ก็อย่างเมื่อวานนะครับ passing เอฟ แอล เอ็ม เนาะบางคนเขาไม่ปิดนะครับ เขาเปิดเขาทิ้งยาวเนี่ยเขากำไรมา แปดพัน เท่านะครับแต่ส่วนมากก็คือถ้าเกิดเล่นตามผมจริงๆนะครับเมื่อวานเนี่ยน่าจะได้น่าจะได้พันเท่าขึ้นกันหมดนะครับ ก็แต่วันเนี้ยผมก็พาเล่น Bitcoin นะครับคือผมดันไปโฟกัสที่ เอฟ แอล เอ็ม มากเกินไปนะครับ ผมก็เลยพามาเล่น Bitcoin ตอนราคาประมาณ สองห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้กำไรมา สองพัน จุดแล้วนะครับ ก็ก็ถือว่าให้ปิดทำกำไรไปนิดนึงแล้วนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยยาวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าเทียบนะครับ ลงมาจากตอนเช้าเนาะ ก็ประมาณ ห้าพัน จุดนะครับ ก็ถือว่าอาจจะเป็นราคาที่ช่วง sideway แล้วแหละ ใครจะเข้าตอนนี้นะครับ ก็คุณเข้ากลางของกลางของกลางทางนะครับ ระวังด้วยนะครับ อาจจะมีเด้งได้นะครับ เด้งก่อนแล้วลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลามันเด้งทีนะครับ คุณต้องดูพอร์ตตัวเองด้วยนะครับ ว่าพอร์ตคุณนะสามารถรับการเด้ง สามพัน จุดได้ไหม โอเคครับ ก็รอบดึกนะครับ มาเตือนเพื่อนๆนะครับ ว่าขา short ตอนนี้นะครับ เริ่มเปลี่ยนตัวเองมาเป็นขา long ได้แล้วนะครับ แล้วก็คนที่ท้อนะครับ ก็คือผมจะบอกว่าอีกไม่นานนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เท่าที่ผมมองไว้เนี่ยก็คือพอมาถึงจุดพวกเนี้ยผมซื้อมันก็จะเริ่มกลับตัวเป็นขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ คือตอนนี้นะครับทาง OKX นะครับเขาได้ทำกิจกรรมขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับที่สมัครผ่านลิงก์ผมนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีการเทรดนะครับ ผมจะสุ่มรายชื่อนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ให้กับคนคนหนึ่งที่สมัครผ่านลิงก์ผมและมีการเทรดนะครับ หนึ่งบัญชีนะครับ แล้วผมจะมาจับฉลากแล้วก็บอก ไอ ดี ตรงนี้นะครับ และอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ คนที่มีการเทรดมาเยอะที่สุดนะครับ ผมก็จะส่งไปให้อีกอีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวทักบัญชีไปให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ OKX นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเล่นผ่านโบรกเกอร์ OKX โดยสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้สิทธิพิเศษนะครับ โดยการลดค่าธรรมเนียมในการเทรดแต่ละไม้เนาะ ไม่ว่าจะซื้อ spot หรือว่า future นะครับ ไปตลอดชีวิตเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งมาสมัครผ่านลิงก์นะครับ อย่าลืมนะครับโบรกเกอร์ OKX สามารถเทรดได้มากสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่า โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องรอยืนยันสมัคร ไอ ดี มาแล้ว สอง เดือนนะครับ ใครสนใจจะมาเล่น OKX หรือว่าย้ายมาเล่น OKX ก็ได้นะครับ สมัครผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.